เห็นไหมเห็นไหม ยังมีชีวิตอยู่วิ่งไปวิ่งมา อยู่ในแผ่นนี้ทั้งหมด
แขนฉันเต็มไปหมดเลย
ฉันชอบให้บ้านมีกลิ่นหอมทุกวัน นี่คือสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนจะชอบ ลูกเหม็นกลิ่นดอกไม้ ใส่ในตู้เสื้อผ้าสักสองสามซอง เสื้อผ้าทั้งหมดจะหอม ใส่ในห้องนอนสักสองสามซอง ไม่ต้องกลัวความชื้นในช่วงฤดูฝน ตู้ลิ้นชักในบ้าน เสื้อผ้าที่เก็บไว้ก็สามารถใส่ได้ กลิ่นดอกไม้ธรรมชาติ ยังช่วยป้องกันกลิ่นและแมลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ หอมและไม่ฉุน 100 คนที่มาบ้านฉันต้องมี 100 คนถามว่าทำไมตู้เสื้อผ้าถึงหอมขนาดนี้ จริงๆ แล้วใช้ลูกเหม็นกลิ่นดอกไม้นี้ ใส่ไปไม่กี่ซอง ตู้เสื้อผ้าทั้งหมดจะหอมฟุ้ง ใส่ในห้องนอนสักสองสามซอง ไม่ต้องกลัวความชื้นในช่วงฤดูฝน สามารถป้องกันกลิ่นและความชื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตู้รองเท้าลิ้นชัก เสื้อผ้าที่เก็บไว้ก็สามารถใส่ได้ กลิ่นดอกไม้ธรรมชาติ หอมและไม่ฉุน
เปิดตู้เสื้อผ้าก็หลงรักกลิ่นนี้ นี่คือสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนจะชอบ ลูกเหม็นกลิ่นดอกไม้ เสื้อผ้าและผ้าห่มที่เก็บไว้ในบ้าน มักมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ ใส่ไปไม่กี่ซอง ตู้เสื้อผ้าทั้งหมดจะหอม เป็นกลิ่นดอกไม้หวานๆ สามารถป้องกันความชื้นและกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตู้รองเท้าลิ้นชัก เสื้อผ้าที่เก็บไว้ก็สามารถใส่ได้ หอมและไม่ฉุน สดชื่นและสง่างาม กลิ่นแบบโบราณ